สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ในช่วงรถเข้าใหม่คันนี้นะคะ เป็น Honda Jazz ตัว หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี เลยปี สองพันสิบเก้า บอกก่อนว่าคันนี้หายากมาก แล้วที่สำคัญไม่ สองหมื่น เดี๋ยวมาดูนะคะว่ารอบคันคันนี้ที่เราเพิ่งได้มา เราต้องทำอะไรบ้าง จากประเมินด้วยสายตานะคะ แทบไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันไม่มีเฉี่ยวชน ไม่มี พลิกคว่ำมาแน่นอน อ๋อมีหนึ่งจุดค่ะที่เราเห็นแล้วนะคะ คือตรงนี้นะคะสะโพกขวาของเขาสะเก็ดเล็กน้อยมาก แต่ว่าเราเก็บให้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยลูกค้าจะได้งานเนี้ยไปแน่นอนค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปกับรถที่หลังจากทำสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาพาชมในตอนต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ